แคทอะ พูดจะแคทบ่แคทอะ
หาฝั่งบีบคาดหาคาดทันลีดกว่าวะขึ้นในใจ
ไอ้ก็นึก
คอดคอดอะหูเขาอะ
ไอ้ได้ยินคาด
เออ
ขอไหม
คอดคอด
ไอ
เจนคาด
คอด
คาดหากับฝั่งบีบเนี่ยโยนมาคาดโป่งไงคาด
แต่แต่มัน
อันนี้ก็อันนี้กระสอบ
คาดคาดภาพยนตร์ อ๋อคลาส
กระสอบ อันนี้คาส
เออมันหัวได้ไง
อันนี้ก็มันหัวแต่แกเนี่ยหัวได้น้อยเนี่ย
โอ้ออกเป็นแสนแล้วก็แบบ
อันนี้ก็หัวไปเลย หัวได้ออก
เออมันยุ่งไงมันเล็บมันคมมัน
เล็บมัน
เล็บมันคม
กระสอบมันหัว วันนี้ ไอ้ก็ภาษาเหนือวันละคำครับกระสอบมันพัว นี่มาเลยมาเจ็บมาเลยเออไปบีบเลย
คาดคาดเหรอได้ยินคาดคาดคาดเหรอ
บอย เขาบอกว่าคอสคอสคอส
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเซียนบินครับทีมงานเซียนว้องก็วันนี้เรามาหาแมงนูนครับผมวันนี้ค่ำคืนก็มาสหาแมงนูนครับผมติดตามกันนะครับ เอฟ ซี ครับผม ลุ้นๆครับว่าจะได้ตั๋วเปล่าครับผม
ตัวผมมีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยวันนี้ค่ำคอยส่งแต่ตามคนไทยครับ นี่ไปคอยปะ
เนี่ย
เดี๋ยวแรงส่งแต่ให้น้ำเลย
สวัสดีครับผม
สบายแล้วครับผมแมงนูนครับใส่แมงนูนครับผมนี่นะครับ มันจะเกาะกันเป็นกูเป็นก้อนนี่นะเด้อ เขาก็จะเอานี่สอดเข้าไปพวกเขาก็ใส่ลงไปเลยอ่านะครับ วิธีชาวบ้านครับผม เขาก็ทีมงานเซียนว้องเขาเนี่ยนะเขาเนี่ยตามเขาครับผม ไป
ชื่อตัวชื่ออย่าง
โอ้นี่นี่นี่ แมงนูนครับแมงแมงอีนูนแมงอีนูนนี่ครับผมอ่ะตกนี่เรา ดูดูดู โอ้ไปทอดแกมเรานี่หมอคะแนนครับเอฟซีดูบุญไปหาดู
อู้ลูก
โอ้ตกติ๊กๆไว้บัตรตอนไว้ โอ้โอ้บัตรตอนไว้
นะครับลุยกันนะครับ แตงตันครับ
ไปเลยตรงเข้าไปเลย ฮะ
ลูกน้อยมันแม่
น้อย
สมอนแน่สมอน
ได้พอแล้ว
สมอนมันแกสมอนมันแก
นี่เหรอนี่นี่
อ๋อลูกน้อยมัน
เนี่ย
หมูว่าง
สวัสดีครับผมเซียนว้องครับ อุ้ย ไอ้ยังไง
แมงแดครับแมงแด
จะตีโล่แล้วค่ะ
สะดุ้งสะดุ้งนูนนูน
ครับสวัสดีครับวันนี้
คนนอกเลย
ฮอแม่แซ่มังนูนก่อน
เสียหนัง
เซนเต้ครับผม ไม่ได้เตรียมพร้อมครับวันนี้เอากับ
จะมานอน
แมงนูนหน่อยทั้งนั้นเลยเนี่ย
มันเฝ้าเหรอ
เลย
พอแล้วครับแมงนูนเป๊ะเต๋อ
สวัสดีครับ
บินมากันแล้ว
ครับผมเสนียนครับทีมงานเซียนว้องครับ
เปิดเปิด
นี่มาล่าแมงนูนครับ
แล้วก็
เต็มต้นเลยครับ
แตงตัวไหน
สวัสดีครับผมเซียนเอิร์ธครับทีมงานเซียนว้องวันนี้มาทรายเมืองนูนแถวบ้านครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านและต่างจังหวัดด้วยนะครับ จะได้ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับเนาะวันนี้เราจะได้หรือว่าไม่ได้เจอกันครับ สวัสดีครับ เอาละครับวันนี้เอาละครับขอเริ่มแล้วครับ
เออปีนแล้วแม่
เริ่มแล้วครับ
โอ้บินมาติดเลย
มันมีแห้งไฟเนี่ย
แล้วหน่อยเอานี่มาแม่
มาแล้วครับอู้มาแล้วครับอู้มาแล้วครับมาแล้วครับอู้มาแล้วครับ
มาเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอามากระสอบมาแล้วไปฟีบไว้อย่างอ่ะ
เนี่ย
ไม่ตกไม่ไง
ครับครับครับ
อ๋อตก โอ้แม่ไม่รู้นะ
ตอนนี้หิมะตกครับ
เอานะ แม่ตกครับแม่ตก มาครับพี่น้องมาครับพี่น้อง
ขึ้นหมดเลยครับ
สุดยอดครับ
ต้นไม้ก็พลอยตายหมดตายย้อนเมนูนั่นเลย
ให้มือกล้อง
มาครับมาครับโอ้โห ยิ่งกว่าฟ้าบนแฮหลวงไงมาเนี่ย
เดี๋ยวเลย
เนี่ยตลกตลกก็แต้ม
โคตรนักเลยตอนนี้
เดี๋ยวเลย
นักอีลำเหลียกินไปเลียเนี่ย
ขายกันปะ ครับออเดอร์เลยป่ะ
โล รอบครับ กิโลหกสิบแปดครับครึ่งโลสามสิบแปดครับ โอ้ใช่โลห้าสิบ
ให้ประกอบ
ครึ่งโล
เทใส่
เออกอบอี
สามสิบ เออเออไป
เอาเอาเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ต้องฮือลูกขึ้นแหละ
เออดู
เอาไป
ไอ้มันไม่เรียบร้อยพี่
กินนี่เป็นตะขี้เปียกเลยนะเจ๊นะ
กินน่าก็ไม่ได้นะเปียกบาดุขี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีอย่าโม่แม่อีกนะ ดูตัวเลือเลือเลยเนี่ยที่ตัวน้อยๆเนี่ย
ตัวย่อยให้เนาะตัวย่อยย่อยนะ
ก่อนว่าจะนะครับ วันนี้ม่วนหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนอยู่กันแล้วเตี้ยเอ็มาเข้ากับผมไปจอดให้ครับ
นี่นี่
เดี๋ยวม่วนๆครับ พี่น้องป้องป่ายครับผม วิถีชนเผ่านะครับ
ครับ
เนี่ยครับ
เอามาละ
เสียงวองเสียงเอาเอาทุกอย่างครับ
เอาละ
โอเคครับ
ถึงแน่มนูนครับเอาแมงนูน
เอาไปงูล่อล่อบอละ
ไม่หาเราอย่างเงี้ยเราอย่างพวกนี้
เราแหมมาครับตอนนี้ เราแหมมา
โอเคครับเจอกัน
เราอย่างแล้ว
เออ
ครับ
ไปอีลำเลีย
ครับ เอาไปแหมก่อครับ
ว่าจะอะไรครับ
ไอ้แม่นนี่บอกโคตรแม่นเลยแม่
เออมันบอกผมก็ทำเลย
มันบอกว่าปุ้นขูดนะ
เริ่ม เริ่มถ่ายทำ
เอาละครับมา
เดี๋ยวก็แล่เดี๋ยวก็แล่เดี๋ยวก็แล่ปล่อยมันลงเลยปล่อยมัน
เอาปืนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเคาะเอา
ลงก่อน เอาห่อไปเลย
โอ้
เอาแฮม แซมเลย
ตามตามตาม
พอพอเอาเอาอันนี้ขึ้น อันนี้กรอบกรอบข้างๆ
เอาไปเอาเออเดี๋ยวผมเงียบๆก่อนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนนะแล้ว
ผมเงียบก่อน
เอาตอบเลย
เออ
นะ
ปิดไฟ
เอาไหม
เออหน่อยสักอย่างละ
เอ๊ะรับติดไฟหมด
ไฟมาหันแล้วแก เอา
มันบินออก
ยิงที่แบบต้น เนี่ยพอละสุดซอกละ อะไรละเปิดไฟละสุดซอก
ติดหัวเนี่ยติดหัวเนี่ย จบไป
กินเป้ไหม ก็สุโพก
โอ้โห
ยิ่งกว่าแป้ผมเอ็มก็เลยดิเอ็มขึ้นเอ็ม ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้
เอา
ใจเย็นบ้าประขามบ้าประขาม
เนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อน
มันอยู่ก่อนมันอยู่ก่อนมันอยู่ก่อน
ตึงเลยเลยเอาแล้วก็แล้วเขาตึงเลย อ๋อตึงแล้วปุ๊บไปเอาแล้วเขาควบเลยเลย
เราจะยุบแล้วเอาไปตึงแล้ว
ก่อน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 มันอย่าเข้าบินเข้าหาไฟนะมันจะบินไปไหน
เอาเรามาเช็คเลย
อืม
เออลืม
เออ
ยิงกัน นี่อุ้ยแน่
เดี๋ยวละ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 
แฮ่เอ้ย นี่สอยบดีไว้เอาบุม
ไอ้บินครับเอาเรานี่ผมเกี่ยว
เอาจ้อยเอาบุมจ้ะกบมาเลยกบเลยกบเลย
เอา
แม่เอาถุงมาเลย
พอแล้วพอแล้ว
คุณเดี๋ยวเฮ้ย
นี่หนูนี่มาได้เลย
พอได้ยัง
อยู่ อ๋อก็ได้เก็บตกเก็บนะครับนี่นี่นี่
นี่เด้อ
โอเคไปที่หน่อย
อุ้ยอะไรดีดมาแค่ให้แม่งละ
มันคิดโตดก็แบบ
โอ้นี่หยอดแจ๊บนี่ มันเหลือนี่เห็น อ๋อก็มี
อ๋ออันนี้ยำตายแล้วแบบเนี่ย
โคตรไก่
เอ็นูมันปล่อยปล่อยเหรอ
เมตู้
คือไอ้ตัวกับอีละเอ็นูมันเนี่ยปล่อยได้เนี่ย
มันได้มันได้มาจากคอยเหรอ
ไป
ถ้าเราถึงเที่ยงคืนนี่เราไปได้ติดกระสอบอะไร
รู้แน่บอมซอน
ตอนนี้เห็นไปเลย
มันมีอยู่ที่บ่ออะไรพุ่นมีอยู่
เอาละ
นี่ได้เท่าไหร่ครับผม
กระสอบปุ๋ยเดียว
อืมพอละ
วันนี้ผมเอาเกลือกระสอบนะครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกลือกระสอบ
บินเกินไปที่แล้วล่ะ
ที่ชีวิตเซียนว้องครับ ไม่งงไม่งนเอาสายหมดอ่ะไม่งงมังแกงอ่ะใครเอาออเดอร์ครับ
ครับผมก็ แมงนูน แมงนูนครับผม
ออเดอร์
ออเดอ
เอฟซี สั่งนะครับโลหกสิบ
ร์
เอาเดินมาก่อน
แมงแมงแกงทั้งนั้นครับ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะซองก่อนซองซองไฟก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดละไม่ต้องเปิดละ
ไฟเลยไฟมันลงไป นี่ครับผมปอดโต
จุจุยขี้ทั้งนั้นเลยครับ
แมงนูนครับ เอฟ ซี วันนี้เขาบอกบอกพลาดครับผม
อ้วนไปมอบมอบ
สุดยอดครับ
โอ้ตัว
อืม
ทีมงานเซียนว้องผมไม่เคยพลาดสักเที่ยครับ
บอกกอง แพทย์ไง
พลาด
แพทย์ไหน
เดี๋ยวพวกจะไปเสียไปยิงไก่อยู่
อะไรจะดีม
รอขึ้นต้นไม้มาครับ
อืม
ให้อีกหน่อยครับวันนี้
อืม
เล็กที่มีนะ
ได้แหวนแล้ว
นอนเฮีย
จะได้ห้องเซียนว้อง
บ่ค่อยปลื้มอ่ะแม่คนไหลแต่ดีแฮคนเดียวนี่ก็สอบปุ๋ยแล้ว
ฮะ
อยากแค่อู้เลย ถ้าแฮผมมีแฮนี่บ่ได้กินก็แมงนูนแฮบงตุง แฮไม่อยากแค่คุย
เออแต่แวกอู้ผมอีแล้วครับ แสมตัวครับแต่แว
เท้าขว้าง เท้าขว้าง
บอกแวหมด เอ็นดูบอล
เอาเปิดกล่องไว้ให้มันนิ่งแล้วก็เก็บ
โอเคครับเจอกัน ว่าไงครับมาฮอคอนเสิร์ตบ่
ครับผมก็ วันนี้เขามาใส่แมงนูนครับผมเพราะอะไรโอ้มันบินมาก่อนคอนเสิร์ตนะครับ บินมาอยู่ตรงหน้าไฟ ปลากับดิ้นเงียบก็เหมือนคนเต้นนี่เนาะ <laughs> เพราะอะไร
<laughs>
อืม
พี่แก
แรงมุกไปอ่ะ
บอกแล้วเวลา
หนุ่มนะหนุ่มนะเจนหนุ่มนะ
ออกมาใช่ป่ะ
เจน
ทำงานมาเสร็จพูดบอกเพิ่งกินข้าว
เจน
เสร็จปุ๊บเพิ่งกินยา
เออ
ถ้าบอกกินยาจะเป็นอี
หนุ่มนะหนุ่มนะวะ
แฮมสเตอร์จะบอกปลามาแล้ว
โอเค
เจนหนุ่มนะเนาะหนุ่มนะ
ถ้ามาเป็นอีนะ
เออไม่ใช่หนุ่มแน่แม่มาโหบเลย เร็ว
บอกเลยว่ากินยาต้องบอกให้กินยา
ว่าซะเราอย่างนี้เลยแค่นั้น
ตัวแหตัวเราเลยแหละหย่อสักอย่างเลย
เอาตลอดแล้วเตะเลยอ่ะ
เอาละครับ
เอาไฟเอาไฟออก
ชนเผ่าดึกดำบรรพ์ครับ เขากำลัง ซ่อหากินครับผม
ขี้
นี่อาจจะเป็นอาหารมื้อแรกของเขา
ดึกดำบรรพ์ เอามือเลยครับ
ก็ถ้ามือแรกอีนะฮะโปรตีนล้วนๆเลยนะ ตีน
ตีด
โปรแตนโปรตีน
เอา ครับ
นี่ละที่มันไอ้ไอ้พวกนี้มันทำอะไรวะ
เนี่ย
ไอ้งูมันเป็นอะไรกัน
โทรศัพท์โหลดเลยครับมันน่าเกินครับผม
เอา เดี๋ยวเล่เอาเอาเตะก่อนเลย
เดี๋ยวเจอกันข้างนอกครับผม
สามลูก
ไปหน่อยแหมสี่สิบ
โอ้นี่